สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขยอีสานใต้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะน้องกร
นี่ค่ะ
ค่ะงวดนี้ก็คือเก่าค่ะพามาตามต่อความฝันของน้องกรในงวดหนึ่งสิงหาคมหกห้างวดที่แล้วน้องกรก็ฝันว่าคนเต็มบ้านที่ไปงานบวชเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็ออกเลขที่บ้านตรงๆก็คือหาศูนย์น้องกรก็ฝันมารถคว่ำเนาะค่ะแต่มันไม่ได้ออกทะเบียนรถเนาะมันมาออกเลขเลขที่บ้านที่น้องกรฝันว่ามีคนอยู่ในบ้านเต็มบ้านเนาะ
เลขที่บ้าน
บ้านน้องกรก็คือห้าศูนย์เลขก็ออกศูนย์ห้าเนาะ ค่ะก็ คนหลายๆคนก็อาจจะไปโฟกัสที่ทะเบียนรถเนาะค่ะเกิดบ่ถือไปเนาะค่ะแต่น้องกรก็ได้บอกในความฝันอยู่ว่ามีคนเต็มบ้าน
จ้ะ
แต่เดี๋ยวงวดนี้มาฟังความฝันของน้องกรใหม่ว่าน้องกรฝันว่าจังใดเนี่ยค่ะเพราะว่างวดนี้อาจสิบ่ได้แปลยากก็ได้เนาะ
จ้ะ
ค่ะน้องกรก็ฝันแล้วเนาะค่ะ ค่ะฝันมื้อใดเนาะน้องกร
ฝันเมื่อคืนค่ะ
เมื่อคืนค่ะ
ฝันเมื่อคืนฝันว่า ฝันอยู่ในบ้านตัวเองนี่แหละอีก
ค่ะ
ฝันอยู่ในบ้านตัวเองฝันว่าไปต้มไข่สามฟองมา
อ๋อ
แล้วก็เอายังไม่ได้ใส่จานนะใส่เหมือนใส่หม้อมากินน่ะ เอามาทั้งหม้อเลยค่ะถือมาก็มานั่งกินกินแบบคือหิวมากเหมือนหิวมากเลยอ่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็ปอกกินเนาะปอกกินทั้งทั้งทั้งสามฟองเลยค่ะ
ค่ะ
ปอกกินกินอย่างอร่อยอร่อยเลยแล้วทีนี้ก็ อันจะเอาเปลือกไข่ไปทิ้งเอาเปลือกไข่ไปทิ้งหลังบ้าน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเอาเปลือกไข่ไปทิ้งหลังบ้านแล้วทีนี้ก็ไปเห็นเลขอยู่ตรงนั้น อันขว้างเปลือกไข่ไปแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ก้มตามไปอ่ะ แล้วก็ไปเห็นเลขอยู่ตรงนั้น ค่ะ
อ๋อเลขเลขที่เห็นนี่เห็นอยู่บนหยังคะ
มันมันมันอยู่บนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กิ่งไม้อ่ะเพราะว่าข้างหลังเขาจะวางวางฟืนวางอะไรไว้ข้างหลังข้างหลังบ้านนะคะ
อืมค่ะค่ะ
มันก็จะอยู่ตามใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มองไปเห็น
ค่ะ
มองไปเห็นเลขห้าแปดแปด
อ๋อ
แล้วก็แปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปด กับแปดแปดเจ็ด
ใช่ค่ะ
มันเขียนต่อกันเลยหรือเปล่าคะหรือว่าจังใด
ใช่ค่ะมันเขียนห้าแปดแปดแล้วก็แปดแปดเจ็ดตามมาอย่างนี้เลย
อ๋อ ห้า
และ
ห้าแปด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 เจ็ด
ค่ะ
ค่ะมีหยังอีกบ่คะ
ก็มีหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด เห็นเลขอยู่หัน
เห็นใช่ค่ะเห็นเห็นแบบชัดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เราก็เลยว่าเอ้าเลขอะไรมันมาอยู่ในใบไม้ เออเลขอะไรมันมาอยู่ในใบไม้
อืม ค่ะ
มันต่อกันนี่เลยนะก็รู้สึกเออแปลกเนาะเลขอะไรมาอยู่บนใบไม้ค่ะ
อ๋อสามตัวสามหาง
ใช่ค่ะ
ห้าแปดแปด แล้วก็
แปดแปดเจ็ด
แล้วก็
อะไรเมื่อกี้หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดแปดและหนึ่งแปดเจ็ด
เออหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดเจ็ดนี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นสามหาง
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้องกรฝัน อ๋อค่ะ แล้วมีหยังอีกคะความฝัน
ความฝันก็มันก็ไม่ได้สั้นเท่านี้หรอกแต่ว่ามันเห็นเลขชัดเจนเนาะ
ค่ะ
มันเห็นเลขชัดเจนแล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็ พอเราเห็นเลขปั๊บเราจะวิ่งไปบอกอันพี่คำแก้วอ่ะ
ค่ะ
จะวิ่งไปบอกพี่คำแก้วที่บ้านพี่คำแก้วว่าอันหนูเห็นเลข
ค่ะ
ในความฝันนะหนูเห็นเลขหนูเห็นเลขไปถึงก็ไม่ได้ไม่ได้บอกเลขพี่คำแก้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเห็นคนเต็มบ้านพี่คำแก้วเลยคนทำอะไรนั่งทำอะไรอยู่เต็มเลยลูกหลานเขาเต็มพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยไปถึงก็เอาไม่ได้บอกเลข
อ๋อ
ไปถึงก็ไปนั่งอยู่กับเขา
อ๋อ
เฉยๆไม่ได้บอกพี่คำแก้วว่าหนูเห็นเลขไม่ได้บอกนะไปถึงก็นั่งอยู่เขาเขาก็ใครไม่รู้เต็มบ้านเขาเยอะแยะเลย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เลยก็เลยว่าเออจะออกทะเบียนไอ้เลขที่บ้านป้าแก้วบ่ว่ะ
<laughs>
เลขมันสวยนะตรงนั้นนะหนูก็ชอบอยู่
ค่ะ ค่ะ บ้านเลขที่ก็หนึ่งหาสองเนาะค่ะ
จ้ะ ในความฝันเนาะมันวิ่งไปอยากจะบอกแต่ว่ามันลืมบอกไปเห็นคนเยอะอะค่ะ
แล้ว อ๋อ เลขฝันน้องกรก็มีซ้ำนี้ป่ะคะ
มีมีแค่นี้แหละค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าน้องกรฝันว่าต้มไข่กิน สามใบนี่กินหมดเลยป่ะคะ
กินหมดเลยค่ะ
อ๋อ
กินหมดเลยกินหมดเลย
กินหมด แล้วก็เอาเปลือกไข่ไปทิ้ง
ค่ะ
แล้วก็ไปเห็นเลข อืม เลขสามโตสามหาง
จ้ะ
ค่ะ ก็คือ อย่างนะเมื่อกี้เห็นเกี่ยวกับลืม
ห้าแปดแปด
ค่ะ
แปดแปดเจ็ด
ค่ะ
แปดหนึ่งเจ็ด
อ๋อแปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ
หนูตื่นมาจดเอาไว้อะตื่นตื่นมาประมาณช่วงตีสองตีสามก็เลยตื่นมาจดเอาไว้ค่ะ
เอ๊ะเลขเลขเลขสามตัวตัวสุดท้ายนี่มันอีหยังกันแน่คะแปดหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งแปดเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
แปดหนึ่งเจ็ดอ๋อค่ะ
ค่ะ เพราะว่าในความฝันเหมือนเห็นหนึ่งเจ็ดข้างหลังแต่ว่าแต่ว่าเลขที่ฝันเห็นเหมือนแปดเยอะมากเลย
อืมมันมีเลขแปดหลายเนาะ
นั่นเลยค่ะที่บอก ใช่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็อาจสิงงว่าเอ๊ะเป็นหยังคือเลขบ่คือกันก็คืออาจสิจำสลับตำแหน่งเนาะค่ะ
เลขมันตั้งสามที่เนาะค่ะ
ค่ะ
<laughs> แต่มันก็จำได้ค่ะว่าเลขนี้ค่ะ
อ๋อแต่จำได้ว่าเป็นเลขนี้ แต่ถ้าสลับตำแหน่งก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
ใช่จ้ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในสามตัวนี้แมันบ่
ใช่จ้ะ
ค่ะ ก็ถ้าจังสั่นความฝันของน้องกรถ้าเห็นเลขชัดจังสี่ก็บ่น่าสิตียากเนาะค่ะก็ตีใส่เลขที่เห็นเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ไอ้กินไข่กิ
กินไข่ก็
กินไข่สามใบสามลูก
ถามพ่อเมื่อตอนตอนเช้าพ่อมาก็ถาม
ค่ะ
พ่อแกก็ตีภาษาเขมรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแกก็ตีกินก็ซีก็แกก็ตีว่าสี่เลยเนาะไข่แกก็ตีว่าศูนย์ไปเลย เหมือนเช่นไข่ก็ปวงน่ะเขาก็ตีเป็นแปดไป
ค่ะ อ๋อ
แปดสามอะไรเงี้ยแปดศูนย์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วตอนตีเป็นตัวไหนบ้างคะนี่
หนูคิดว่าอันหนูไม่รู้จะตียังไงนะเออ
สี่แปดศูนย์
แต่ว่าหนูจะตีเป็นภาษาเขมรนะถ้าเป็นหนูนะ
อ๋อตีเป็นเขมรสี่ก็สี่
ใช่ ใช่จ้ะ
ปวงก็แปด
จ้ะ
สี่แปดสาม
จ้ะ
อืม
จะตีอย่างตีแบบตีตามภาษาเขมรเลยนะเพราะว่า
สี่แปดสามหรือว่าสี่ศูนย์สามเนาะเพราะว่าอาจจะปวงอาจจะเป็นกลมๆไข่เป็นกลมๆก็อาจจะเป็นศูนย์เนาะ
ใช่จ้ะ จ้ะ
เอาเป็นว่า สี่แปดสามกับสี่ศูนย์สาม
จ้ะ
ค่ะก็คือน้องกรตีฝันแล้วก็มีเลขที่น้องกรฝันเห็นสามหาง แล้วก็บอกว่าไปบ้านคำเกี่ยวน้ำคำเกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็หนึ่งห้าสอง
จ้ะ
ค่ะ แต่ก็บ่แน่เนาะค่ะน้องกรฝันว่ากินไข่อาจสิเป็นฝันที่ดี ถ้าฝันว่ากินไข่ก็อาจสิเกี่ยวกับอายุนำเนาะน้องกรอายุเท่าใดล่ะคะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าปีคืออายุของน้องกรเนาะค่ะ
จ้ะ
อันนี้ตั้งแต่ต้นงวดมาเพิ่งแต่ฝันบ่ค่ะหรือว่าจังใด
เพิ่งฝันค่ะ
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งได้ฝันนี่แหละแต่ มันสังเกตตัวเองว่าเวลาตัวเองจะฝันนะก็จะฝันแค่เหมือนกับวันโกนวันพระแต่ถ้าวันธรรมดามันไม่อยากฝันมันเป็นอะไรมั้ย
อืม
มันนอนแบบนิ่ง
แต่ที่น้องกรฝันนี่ก็คือวันพระเนาะค่ะค่ะวันพระ
<laughs> ใช่จ้ะ
ฝันวันพระฝันว่าได้กินไข่แล้วก็ฝันเห็นเลขเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็บ่แน่เนาะค่ะเลข ห้าแปดแปดก็ง่ายมาได้งวดที่แล้วฝันว่ายายทวดบอกว่าห้าแปดมันบ่ทันได้ออก
จ้ะ
บ่แน่อาจสิมางวดนี้เนาะห้าแปดแปด
จ้ะ สวยนะกันว่างวดนี้ห้าแปดนะ
ค่ะ ห้าแปดแล้วก็ เจ็ดแปดแปดบ่
แปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
แล้วก็แปดหนึ่งเจ็ด
อืมแปดหนึ่งเจ็ดค่ะก็มีแค่เจ็ดแปดห้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็อาจสิเอาไปตัดเลนเนาะถ้ามักหางใด
จ้ะ
หรือว่าสิตีความฝันจากการกินไข่น้องกรก็ตีให้ก็คือสี่แปดสามกับสี่ศูนย์สาม
จ้ะ
ค่ะก็มีเท่านี้เนาะค่ะความฝันของน้องกรงวดหนึ่งสิงหาคมหกห้า
จ้ะ
อันนี้ก็คือฝันแรกวันพระเดี๋ยวต่อไปถ้าน้องกรฝันอีกก็สิเอามาลงให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ
จ้ะ
แต่ส่วนมากโดยรวมน้องกรเคยฝันมาก็จะแม่นอยู่เนาะค่ะแต่อย่างชั้นงวดที่แล้วก็ ถ้าไปโฟกัสใส่ทะเบียนรถสลายเนาะค่ะ
จ้ะ
แต่เขาฝันทะเบียนรถหกหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะ
จ้ะ
มันไปออกสามตัวท้ายสามตัวหมุนสองครั้งมันออกศูนย์หกหนึ่งเนาะค่ะ
ใช่ <laughs> ใช่ ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเราเหมือนซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยก็จะซื้อไม่เป็น
ค่ะ
เหมือนว่าแหละซื้อไม่เป็น
เออ มันออกศูนย์หกหนึ่งเนาะค่ะมันกับทะเบียนรถกับหกหนึ่งศูนย์เนาะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ
ค่ะก็คล้ายๆกันเนาะค่ะเดี๋ยวเบิ้งงวดนี้อาจสิออกเป็นสามตัวของรางวัลที่หนึ่งกับ สองตัวล่างเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ขอให้ออกตรงๆค่ะถ้าท่านผู้ชมตีเลขเป็นจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเลยเนาะค่ะในความฝันของน้องกรงวดหนึ่งสิงหาคมหกห้าค่ะ ก็ขอบคุณน้องกรหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันความฝันค่ะเดี๋ยวติดตามโค้งสุดท้ายอาจสิมีฝันอีกเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ